เออปลอดภัยปลอดภัยเอาผมโดน โดนโดนโดน รถเขาปลอดภัย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่จอนไปไหมพี่
พี่หมวกผมอ่ะติดกล้องอันนี้ได้ไหมอ่ะ ไปดูให้หน่อยได้ไหม
ได้อยู่พี่
ได้ไหมครับ
ได้ครับอันนี้ผมเอาอีพ็อกซี่ปั้นแล้วก็เอาใส่
อ๋ออีพ็อกซี่อ๋อ
ครับ
โอเค
มีอีกแบบไม่มีสายรัดข้างใน
ใช่ครับแล้วก็จะมีอีกแบบที่มัน
สายรัดข้างในใช่ไหม อ๋อของพี่ก็มีอ๋อมันนั้นเป็น
ยึดข้างนอกเลย
ไม่ได้ใส่
บลูทูธของผมใส่บลูทูธได้ไหมอ่ะ ได้เนาะ
ได้ครับ
ถ้ามันมีช่องข้างในให้ใส่
อ๋อประเด็นคือช่องข้างในนะ
ครับ
เป็นหูฟัง
ของพี่จอนจะดีมากเลย
ของพี่จอนเนี่ยเด้อ
ยังไงอ่ะ
แซง
อ๋อเออใช่ดิ
มันมืดไหมพี่ชิวเนี่ย
ลืมใส่เสื้อ
มันจะมี 3M ติดอยู่ไม่ใช่เหรอหรือว่าไม่อยู่
อยู่
ได้ได้ได้
3M แล้ว เราวิธีบ้านหน่อยเอาเหรอเอาเทปดำมาปั้น 3M กันน้ำ
อ๋อ
มีเรื่องละ แป้งเต็มรถ
เพลียอยู่นะ เพลียมากเลย